ค่ะพอมาถึงวันนี้ก็ดีใจกับพี่วุ้นด้วยนะคะ แล้วก็พี่ปุ๊กด้วยค่ะ ที่แบบเข้าสู่ปีที่ 5 แล้ว นั่นก็เป็นการแบบพิสูจน์แล้วค่ะว่าแบรนด์เขาดีจริง
เราก็สามารถเป็นพรีเซนเตอร์ต่อไปได้เรื่อย
เรื่อยๆได้เลยค่ะ
อยู่ใน YouTube แล้วอยู่ใน YouTube แล้ว
อ่ะโอเค
ค่ะ
ถามหนึ่ง
ถามเรื่องอะไรที่ก่อน ทำอาหารกันไหม
อ่ะได้
ทำอาหารกับพี่หมากที่ไปไลฟ์คู่กันแล้วยืนเถียงกันว่าใครทำอาหารไม่เป็นกันสักคู่อะ
อะไร
เรื่องทำอาหาร เถียงไปเถียงกันมาว่าใครจะทำอาหารอะไรกันนะ
อ๋อ
ทีมลองตรงลูก
ค่ะ อ่าฮะ
จริงๆจริงๆจริงๆได้เข้าครัวฝึกซ้อมมาแค่ไหนทั้งคู่เลย
จริงๆเราก็ คือถ้าเวลาว่างอะเราก็ทำอาหารให้ทานกันแบบเรื่อยๆอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะทำแบบอาหารเบาๆอะไรอย่างนี้แต่ว่าที่เถียงกันส่วนใหญ่แล้วก็ตีกันเป็นประจำอะคือพี่หมากอะคือจะชอบหิวก่อนที่อาหารจะเสร็จ
อ่า
แล้วเราอะคือแบบละเมียดละไมอะไรอย่างเงี้ยเราจะอยากให้ใช้เวลาตุ๋นนานกว่านี้ทอดนานกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยแต่เขาจะแบบ เมื่อไหร่จะเสร็จอะไรเงี้ยจะกินเดี๋ยวนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตกลงกันไหมคะว่าสมมติว่าแต่งงานไปใครจะเป็นพ่อบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็ พี่หมากก็อยากเรียนทำอาหารคิมก็อยากเรียนทำอาหารเหมือนกันนะคะก็คิดว่าปีหน้าว่าจะลงคอร์ส
ด้วยกัน
กับไปคู่เลย
อาจจะไม่ได้ด้วยกันนะคะ <laughs> แยกกันไปว่าคิมอยากทำขนมด้วยค่ะ
แล้วจริงๆ skill ใครน่าจะเหมาะสมกับการเข้าครัวสุด
คิมว่าคิมค่ะพี่หมากควรทำแบบนอกบ้าน
โอ้ หมายถึง
เป็นแบบเป็นแคมปิ้งเป็นอะไรอย่าง
นอกบ้านคือ แคมปิ้ง
แคมปิ้งแบบว่าย่างเนื้อ
อ๋อ
ทำพิซซ่าอย่างเงี้ย
ถ้าอย่างเวลาเขาโมโหหิวเรา entertain เขายังไงบอกรอแป๊บนึง
แล้วก็แบบเอานี่ไงเราก็ซื้อผลไม้มาให้กินรองท้องก่อน
เออ
นางก็ไม่กินนะเราจะกินเดี๋ยวนี้
เออเราก็สู้เขาเหมือนกัน
ชัว
เออเออ
มันจะไม่อร่อยไง
เออ แต่เขาบอกแล้วว่าขอหน้าที่ของคุณพ่อบ้านเลยขอแบบ
เหรอคะ
ดูดฝุ่นล้างจานอะไรขอหน้าที่เขาเลย
คือ อะไรก็ได้คิมทำได้หมดยกเว้นล้างจาน
อ๋อ
ทำไมอ่ะ
คิมไม่ชอบล้าง
ทำไมถึงไม่
ก็ยังยืนยันว่าจะไม่ล้างจาน
จาน ยืนยันว่าจะไม่ล้าง
เออ
แล้วตกลงกับพี่หมากยังว่าเออคิดไม่ล้างนะบอกแล้ว
เขารู้ค่ะเขารู้ว่าตอนนี้คือแบบเวลาเขาไม่กลับบ้าน3 วันอย่างเงี้ยแล้วเขามาเห็นจานก็อยู่อย่างนั้น3 วัน
จริงเหรอ เราเคยคิดเครื่องล้างจานมาเครื่องล้างจานเคยจะคิดว่าจะซื้อไหม
ซื้อเครื่องซื้อเครื่องไหมซื้อเครื่องเดี๋ยวนี้มันมีเครื่องแล้วหนู
ไม่เพราะว่าเราอะถ้าเรามีเครื่องล้างจานเราก็ต้องเอาขยะออกก่อนอยู่แล้วอยู่ดีเพราะฉะนั้นมือเราต้องสกปรกกับเศษอาหารอยู่ดี
ใส่ถุงมือลูก
ใส่ถุงมือไหมลูก
ไม่ได้อะ
จริงๆอันนี้คือยืนหนึ่งเลยว่าไม่ล้างจานแน่นอน
ไม่ล่ะ
คือเป็นคนไม่ล้างจานมาตั้งแต่เด็กแล้วด้วยหรือเปล่า
ด้วยค่ะ
เออ
คือกับพี่น้องทุกคนจะรู้ว่าจานแต่คิมดูดฝุ่นบ้านถูบ้านได้หมด
ยังอื่นได้หมด
ได้หมดเลยอะค่ะ
มันเคยมีปัญหาไหมคิมเรื่องการล้างจานว่าเอ๊ะทำไมถึงแบบไม่
หรือเรามีปมอะไรปะ
เขาก็บ่นอยู่เหมือนกันค่ะแต่ก็ต้องทำ
เออ
ก็บ่นไปด้วยล้างไปด้วย
ไม่หรือเรา มีปมกับการล้างจานยังไงไหม
ปุ่มเลยเหรอผม
มันไม่น่าจะเป็นเรียกว่าปมได้หรอ
ประสบการณ์ที่ไม่ดี
ว่าจะแบบเศร้าอ่ะ
ประสบการณ์ที่ไม่ดี
ไม่ใช่คำผิดขอโทษเออ เหตุการณ์ที่รู้สึกว่าเราไม่อยากทำอะไรอย่างเงี้ย
ไม่หรอกมันเป็นแค่เราอีเศษอาหารแค่นั้น
อ่ะแต่พักเนี้ยตั้งแต่เขาถอดแล้วแต่งงานอ่ะเขาถอดเสื้อ
สอนเก่ง
บ่อยๆ เห็นใช่ไหม
ใช่ไหมรู้สึกมารู้สึกมา
ก็รู้สึก
เออ แล้ว complain ไปหรือเปล่า
เรามีแจ้งให้เขาทราบไหม
ไม่ได้แจ้งค่ะ
เออ
ก็ คือเขาก็ทำงานหนักมากอะกว่าจะได้หุ่นนี้มา
เออ
คือเขาก็ออกกำลังกายค่อนข้างที่จะหนักมากค่ะก็เลยรู้สึกแบบโอเคเขาก็คงภูมิใจในหุ่น
เออ
แล้วพี่ถามแบบ
มีบอกไหมว่าฉันดูอยู่
ชาว
ไม่
เคยแซวไหมว่าเราดื่มกาแฟทำไมต้องเซ็กซี่ขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ก็ไม่แต่ว่าเพื่อนๆก็จะแซวมาบอกว่าโอ้โหเดี๋ยวนี้แบบเยอะนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ว่าเรียกว่าไม่ได้ห้ามใช่ไหมที่เขาจะโชว์
จริงๆไม่ได้ห้ามหรือห่วง
ไม่ได้ห้าม
ห่วง
แต่ห่วง
ไม่ห่วง
ไม่ห่วง
ไม่ห่วงจริงเหรอ
แค่ให้คนดูได้
แต่ว่าเราไปเฝ้าเขาบ่อยมากเลยนะที่กองละคร
ที่กองละคร พี่ย่าบอกว่า
อย่าย่าบอก
ไปที่กองบ่อยแต่ไม่รู้ว่ามาหาย่าหรือมาหาพี่หมาก
อย่าย่าบอก
ครั้งเดียว
เราจะเมาส์เราจะ
ไปครั้งเดียวย่าเวอร์อีกแล้ว
โอ้ เออ
ไปครั้งเดียวเลยตอนนั้นคือเราไปดูกระเบื้องเอ้ยใช่เราไปดูหินอ่อน
เออ
อ่า
ที่เขาใหญ่พอดี
ก็เลยแวะไป
ทางผ่าน
ทางผ่านก็เลยแวะเข้าไปซื้อน้ำส้มให้เพื่อนก็แบบไม่ดูความดีความชอบของเพื่อนเลย
เอาเพื่อนไม่โฟกัสน้ำส้มที่ซื้อ
ไม่ซื้อไม่โฟกัสเลยเราซื้อน้ำส้มไปให้
ตั้งใจไปหาใครตั้งใจไปหาใคร
ไปหาย่า
เออแล้วซีนในวันนั้นมันมีซีนถอดเสื้อหรืออะไรไงไหม
ไม่มีค่ะไม่มี
อยู่นานแค่ไหนเขาถึงบอกเขาถึงมาเมาเราว่าเราอยู่เราไปเฝ้า
เออเราไปเฝ้า
ย่าก็มาหาคิมที่กองเหมือนกันนะ
เอาคืนละหนึ่ง
เอาล่ะ แล้วเขาซื้ออะไรมาฝากเรามะ
เอาคืนละหนึ่ง
ไม่มี
เออ
มาแต่ตัวแล้วก็มาแบบเดินผ่านคิมไปเลย ไปหาพี่แบร์เลย
แต่ย่าบอกว่าย่าเรียกชื่อพี่หมากเป็นพี่แบร์แล้วณเดชน์ก็บอกว่าคิมก็เรียกชื่อณเดชน์เป็นพี่หมากเหมือนกัน
ต่อแฉเราแฉแล้ว เออ
จริงเหรอ
จริงไหม
วันนั้นมันง่วงอะ
สรุปเรื่องจริง
หลายคิว
สรุปเรื่องจริงนะ
มันง่วงมัน5 ทุ่มแล้วอะก็เลยแบบ
เออ
เลยเรียกไปว่า
อยู่แถวนี้ ไอ้ไม่ใช่
พี่หมาก
พี่หมาก
พี่หมากแล้วพี่แบร์ทำหน้าแบร์ทำหน้ายังไงหันไหม
แบบ ไม่ใช่ ไม่ใช่หมาก
เออ
เดี๋ยวได้กลับบ้านแล้วเดี๋ยวได้กลับบ้านแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เรียกบ่อยไหมคะเผื่อเรียกผิดบ่อยไหมคะ
ครั้งเดียว
แต่ว่าล้ออย่างยาวเลยนะ
ไม่ได้เลยกับสองคนเนี้ย
โอเค
โอเคขอบคุณค่ะ